แล้วไร่ละพันนาปังชาวนาทวงยังไม่ได้เลยครับ
ก็เดี๋ยวผมกำลังจะคุยทางกระทรวงเกษตรอยู่ นะนี่ก็ต้องติดตามตอนนี้เข้าใจ
เห็นว่านบขประชุมวันที่4ก็ล่มเนี่ย
เห็นว่าจะประชุมวันที่หน้าวันที่13
13ประชุมนบข
ใช่
นะคะคุณผู้ชมเริ่มกันอีกแล้วแต่หลายคนก็ยังคงเป็นกังวลใจว่าจะเลื่อนออกไปอีกหรือไม่สำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีได้รับการยืนยันมาแล้วนะคะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ค่ะจะมีการหารือกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และเตรียมประชุมในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาภายในสัปดาห์หน้าเร็วสุด 13 สิงหาคม 2568 นี้ค่ะชัดเจนในทุกประเด็นนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามคลิปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วไร่ละพันนาปังชาวนาทวงยังไม่ได้เลยครับ
ก็เดี๋ยวผมกำลังจะคุยทางกระทรวงเกษตรอยู่ นะนี่ก็ต้องติดตามตอนนี้เข้าใจ
เห็นว่านบขประชุมวันที่4ก็ล่มเนี่ย
เห็นว่าจะประชุมวันที่หน้าวันที่13
13ประชุมนบข
ใช่ครับใช่
คาดว่าจะครม.เข้าได้สักเมื่อไหร่ท่าน
ก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องคุยท่านประธานที่เป็นรองนายกก่อนนะฮะเขาจะเร่งรัดให้เขาอะนะครับ
แต่นาปีไอ้ที่ว่าไม่เกิน20อันนี้เอาโอเคแล้วใช่ไหมฮะคุณนโยบาย
นาปีใช่ไหม
นาปีฮะ
ว่านาปีคงเหมือนเดิม นะนาปีคงเหมือนเดิมแต่นาปรังเนี่ยที่ปกติเราไม่ค่อยให้นะใช่ไหมไม่ค่อยไม่ให้อะไม่ขึ้นมาไม่ใช่แต่ว่าก็เอาละวันนี้เราก็เป็นการปลูก หลากหลายไงนาปีนาปังนาดอนอะไรเงี้ยนะฮะแต่ก็เป็นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวประชุมข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวให้สรุปทั้งหมดเลยให้จบนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากนะคะคลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ